ก็คือ แม่ฟ้ามีเสียงเพลงบ่ปิดก่อนปิด
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนที่รอติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่10นะคะ10 ตุลา2566เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็หลังจากที่เฮ็ดต้นผ้าป่านะคะไปถวายที่วัดป่าศาสนุบลวรารามเนาะค่ะ
ครับ
ก็ได้ยอดเนาะค่ะยอดก็คือ103แม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
103930
ครับ
ค่ะ103930นะคะเด้อค่ะร่วมสร้างเจดีย์เนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ รวบรวม มาเรียบร้อยยอดเนาะค่ะก็ห่าลางเทื่อก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็เสี่ยงโชคคนเราก็อยู่ได้นำความหวัง
ครับผม
ทุกคนมีความหวังเนาะค่ะก็มีความหวังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะก็ แล้วแต่ใจเราเป็นกุศลเราอยากเฮ็ดอยากสร้าง เพราะว่าแม่ครูก็สร้างบุญอยู่แล้วเนาะค่ะก็ FC เพิ่นได้โชคได้หมานำปู่เพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะคือคุณ มัชฌิมาภูสัตว์สายนะคะร่วมบุญมานายพีรพัฒน์ พร้อมกับนายสุภากร อ่อนสมเพียรพร้อมเพื่อนบ้านนะคะร่วมถวาย
ครับ 11คนนะครับ
ค่ะ 11คนเนาะค่ะ
ครับเป็นเงิน166บาท <chuckles>
166 บาทนะคะ
ครับผม11คนครับ
<laughs> ค่ะ
<chuckles>
11คนค่ะก็บ่ได้อ่านหมดทุกคนเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เพราะว่ารายชื่อก็หลายถวายปู่ค่ะลงท้ายด้วย1666เนาะ <laughs> 16666 3ตัว
ครับผม <chuckles> ครับพร้อมทิปครับ
ค่ะทิปให้แม่ครู200ยิ้ม100แตงโม100นากน้อย100เฮียนเอกวันนะคะคนละ 100ค่ะมีเอก
ครับ
ก็มีวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแตงโม มียิ้ม มีขาเฮียน มีนาคน้อยนะคะคนละ100อะให้ยิ้มไปจัดการให้เด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะคุณมัชฌิมาภูสัตว์สายพร้อมครอบครัวกับทีมงานเด้อค่ะเด้อ ค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นแจ้งมาทางนาคน้อยเนี่ยเพิ่นเขียนชื่อรายชื่อให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อเพราะเพิ่นติดธุระเนาะค่ะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็เลยให้แม่ปัดมาทำงานแทนมื้อนี้เนาะ มีแม่ปัดมีณัชชาแล้วก็ วันนะคะมื้อนี้ก็ได้มา
ครับ
หอปู่เนาะค่ะก็อาการก็ดีขึ้นเนาะค่ะ
ค่ะ
ความเจ็บ ความไข้มันก็เป็นจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนค่ะ เป็นไอคอกๆแคกๆอยู่ <laughs>
<laughs>
ค่ะอากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมนะคะวันที่4นะคะวันที่4เพิ่นเอิ้นมื้อโฮมเด้เนาะ
ฝนก็ตก ค่ะ
ครับผม
มื้อวันที่5แม่ครูบอกใหม่นะคะวันที่5พฤศจิกายนมีวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำ3สไตล์ที่วัดป่าสาสนุบลวรารามตอนแรกว่าสิเอาวันที่ 4นะคะเปลี่ยนเป็นวันที่5เด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมาร่วมนำคือวันที่5พฤศจิกายนเนาะค่ะ
ค่ะ
กฐินสามัคคีนะคะที่วัด ป่าสาสนุบลวรารามพร้อมกับวัดป่าบ้านเมือดแต่ว่าวัดป่าสาสนุบลยามกลางเว้นนะคะวงดนตรีของแม่ครูพร้อมกับสาธิตทองจันทร์เด้อค่ะเด้อวันที่5ที่ทางบ้านเทียมนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมีป้ายผ่านไปก็สิเห็นป้ายแม่ครูก็เฮ็ดป้ายเรียบร้อยคือวันที่5เด้อค่ะเด้อเอาบอกบุญไว้บัดนี้ก็นิมนต์ปู่
คนละหนาให้มึง นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าทงสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์วันนี้ไม่ใช่วันศีลวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่ทำบุญได้เหมือนเดิมการทำบุญให้เกิดจากจิตเกิดจากใจ มันจะทำบุญได้บ่มันไปบีบบังคับผู้ใดแม่นบ่แค่เอง
ครับปู่
มืออยู่บ่แค่เองมาแรงงานตัวพร้อมกับอีนางกองก้อย อีนางกองก้อยมาแล้วคือพอว่าข้างกับพ่อมือลมหายใจจะโตถูกครับคือวิการเป็นการป่วยทุกคนหนีไม่พ้นเด้อลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิถึงคิวเจ้าของมือไหนขนาดมือรับพ่อก็เลยว่า ความเก็บความป่วยเกิดแก่เจ็บตายมันบ่รอเด้อลูกเด้อคนเฮาเฝ้าสร้างความดีอย่าคิดว่าเจ้าของนุ่มน้อยนุ่มแน่น จะไม่ตายบางเครือบางคืออายุหน่อยๆไปก่อนผู้อายุหลายกับมือเพราะฉะนั้นเรา มือคือวิดูให้ทางสะสมทางบุญทางความดีบารมีก็จะได้เกิด หากภพภูมิภายหน้าของเฮาเวียนว่ายตายเกิดตายไป บ่แม่นมันสิแล้วหรือบ่แม่นเผาถิ่มแล้วแล้วเด้อ
ครับปู่
ดวงจิตวิญญาณเราจะมีไปต่อนะลูกนะ คิดดีทำดี ก็ได้ไปภพภูมิที่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีก็ได้ไปตกนรกหมกไหมคุ้มอเวจีคุณน่ะมันหลายขุมเด้อ ถึงบ่ทางเสือคือกูน่ะมือ18ขุม18ไม่เอื้อม
18ขุมติปู่
ไปเช็คเบิ่งแล้วมือหนึ่งพอได้ว่าก็คือบ่มันยืมดอกเคย พอว่าเคยมือนี่เฮ็ดนรกจักขุมคือ18บาทค่ะ เฮ็ดนรกได้18ขุมแล้วเยี่ยม
ถูกต้องบ่ล่ะปู่
มันก็ถูกต้องให้ตัวคันพอว่าคันพอบ่ว่าบ่ถูกเด้อ
ครับปู่
ถ้าเคยเถียงคือกันแต่ก็ยืม
ยิ้มไปนับได้แปด
อีพอจะหาเว้าหลายว่าซั่น
ยิ้มไปนับได้8หลุมแหมปู่
แค่18ก็ยังว่าพ่อเพิ่มให้หนึ่งน่ะยืม
ครับปู่
ยืมปึกเนาะ
ยิ้มปึกไหมครับปู่
ยืมไปนับดูได้8นะพ่อนะทำไมพ่อว่า18 เอาเขาขายก็บอกเรื่องแปลกตัวเดียว
บ่ครับปู่
เข้าฉลาดเนาะ
ครับ
ถ้าเราฉลาดเราก็เอาใส่ข้างหน้าสิ ไปแล้วกันแล้วเรื่องไปได้เนาะแสดงว่าเรื่องขอดเชือกได้ดีเนาะ
ครับปู่
ดีมากเลยนั่นแหละเรื่องไปว่ามือว่านแต่พอไปว่ามือนี่นะ เรื่องหูจักบอกเรื่องไปว่ามือว่านมันมือจะเรื่องเปิดมันบอก
ครับปู่
พอไปว่ามือเสียมือเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ปู่ไปเบิ่งมื้อนี้มีเลขหนึ่งใส่นำ
บังดูเรื่อง เก่งบ่พอเก่งบ่
เก่งครับ
เก่งมากเนาะ
ครับปู่
ได้18คุ้มเพราะว่าขยับขยายเรื่อง
ครับ
คันบ่ขยับขยายมันแออัดกันเมื่อนรกขนาดแง่กันเยอะเมื่อว่าคือหอดคิ้ว ร้ายกับร้ายกันนั่นแหละคนตายไปนั่นน่ะ
เกดีย์คือปูรีคืองามแท้ปู่
ว่าฉันคือได้พูดได้เกี่ยว มักเจ้าของงามไปเรื่อง
ครับปู่
เมืองสวรรค์มันเปิดจังไงเรื่องเอ้ยมือกันแนวจบแนวงามแนวสบายหูสบายตา เกดีปุรีกำลังจะเริ่มสร้างขึ้นเนาะ
ครับปู่
ถามว่าจะสำเร็จหรือไม่เป็นอย่างคือว่าสำเร็จพ่อเฮ็ดให้สร้างให้มันเร็ว
สาธุสาธุครับปู่
ให้สร้างให้มันเร็วบ่แม่นว่าสิบ่เร็วสร้างเร็วแล้วนะสิได้สร้างอีกดู มันบ่ได้สิ้นสุดเท่านี้ก็ยืมเด้อ
ครับปู่
การทำบุญเราทำไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่ว่าช่างเชื่อว่าปีกว่าอีโพจะใจแล้วไม่ใช่ พ่อจะให้สร้างเจดีย์ ให้สร้างเจดีย์จักมือ17 มือ17 17พ่อกันยังบอกว่า 17 มือ
17 มื้อแม่นบ่ปู่
แม่งยืม
ครับปู่
ให้สร้างเจดีย์งวดนี้17วัน
สาธุสาธุปู่
สร้าง 17วันมันก็แล้วเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
มันบ่ได้สร้างยากสร้างค่าเอาอีพออยู่เมืองมันมันเป็นปีกว่าการอยู่เมืองสวรรค์17หูแข็งงั้ง มันบ่โดนเด้อยืม
ครับปู่
แต่ว่าอยู่เมืองมนุษย์ท่องโดนเนาะว่าปีกว่า แต่ว่าเมืองสวรรค์ผัด17 17ว่ากันเพิ่นว่าคือจังได๋ก็17มันจังสิสร้างแล้ว ขั้นโดนก็นั่นบ่แม่น ขั้นต่ำก็นี่ก็บ่แม่น ได้แค่17นั่นแหละเริ่ม
ครับปู่
17มือก็แล้วแล้วจะไปคิดอีหยังมากมายเขาจะนั่ง
ครับ
เอารับขัน เบาแล้วก็รับขันก็เริ่ม
ครับปู่
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องยิ้ม คุณมัชฌิมาภูขัดข่ายพบกับพีรพัฒน์บาขันครูพักก้อนพร้อมเพื่อนบ้านเนาะลูกเนาะไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรื่องน้ำร่วมบุญมาอ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันถึงแล้วก็รวยมันยังเยี่ยม
ปู่ อันคุณมาสิมาเพิ่นว่าของเพิ่นหายเพิ่นสิได้คืนบ่
ของหาย
ครับ
หามันหายแล้วมันก็บ่ได้แล้ว
ครับ
ขั้นเห็นเราก็ถือว่าบ่หาย
ครับ
มันเปิดแค่อย่างนั้น
หายได้เป็นเดือนแล้วท่านปู่
ถามว่าของหายมันถึงได้ขึ้นแต่ยังว่ามันหาย บ่ได้ขึ้นลูกเอาไหม
ครับปู่
พ่อให้ใหม่เนาะอีนางมาถึงมาเอากันเงื้อชื่อมาหลายกระพึ่ง
ครับหลายอยู่ครับ
เอาปอบใจปอบใจไปของหายไปปอบใจอีนางมาถึงมาวันนี้วันนี้อ่ะไปพอหันก็ไปกินนมไปกินนมกินนมชิบเก๊กินนมชิบเก๊
สาธุสาธุครับปู่
ชิบเก๊บาทแล้วลูกเออค่ากินขนม ขวัญมันเสียเลยมันบ่ลืม
ครับ
ของมันหายเนาะแต่ยังว่ามันหายพอได้ขึ้นก็ถูกเด้อจะไปคิดเรื่องมากมาก
<laughs>
อันนี้นายมงคลชัยศิริรัตน์นางเช้าปัญจรสชาดีร่วมสร้างเจดีย์90 บาทเนาะลูกเนาะร่วมยอดทั้งหมดกับหลายคนนั้นลูกเนาะ อันนี้นางพนิกาโปธาคำร่วมบุญ59 59 บาท
ครับปู่
กับนางเปเนาะเอาร่วมบุญมานางบุญคือร่วมข้างเจดีย์ให้เมื่อคูณ100นางน้อยหักเอาแล้วยูกิก็หักเอาแล้วมึงรู้เรื่อง
ครับ
เขาหักล่วงหน้าก่อนโอ้ย
คือหักล่วงหน้าปู่
แกงคือ เก่งเนาะลูกหลานพอเริ่มเก่งเริ่มแข็งคอแล้ว
นาคน้อยนาคน้อยคือแข็งพอเด้อปู่
เริ่มแข็งคอแล้วเริ่มพอหายพออ่านได้ขีดปั๊บขีดปั๊บ
บ่มีค่า
เปิดฉันน่ารักเริ่ม
บ่มีค่าน้ำมันปู่
โอ้ยนางลูกกี้ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็จะปั๊บกับบาท นายวิรัตสารพลรวมทางเจดีย์กับองค์ปู่ให้ลูกร้านมือโคกมือราบมือโคกมือมันอายุวันนั้นสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆเอาไปไว้ข้างหน้ามันคือหกเนี่ยมันคือหกหูจักบ่
มันสิหกติปู่
มันจะหกเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก็หกแล้วเนี่ย ไม่เชื่อคอยดูแต่ว่าพอมาเตือนโอ้เริ่มขวัญเสียนะครับ เริ่มดูแล้วเริ่ม จากช่องไอจ้าว่าสั่ง นางขโมยก็จะเมื่อยเนาะลูกเนาะ ขโมยกิติวงศ์นางปัญจมาศพร้อมกับนางรัตดาพรพร้อมกับนายโจมกับนาง กะหนกวันนางสาวกันยาบื้อเอารวมบุญมาเอาให้มือโชคมือรับมือโชคมือวันอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ เอาถูกต้องถูกต้องร่องชายเกิดท้องคุ้มเก่าเนาะ
อืม
ร่องชายเกิดคุ้มเก่าอะไรเรื่อง
ครับปู่
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงหมู ของอีนางแตงหมูบจักแดงบจักเล่เนาะเขียวว่ามือเนาะ นางปียนุชปักกชานางนางวรรณาบุญร่วมนางขวัญตานางสำราญนางอังคณานางชพพรอาจราพร้อมกับนางทองคู่นางพิชดาภานางมะริพร้อมกับนางอรวรรณปียนุชแล้วก็นายคิม นางมะริวันนางอนงเนาะมือโชคมือราบมือโชคมือวันอายุนะสุขภาพหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะ เบาเรื่องวะ
เร็วครับปู่
เช็คไม่ได้ดิทำไม่ได้เรื่องก็บอกดู
ครับปู่ปู่ของลูกครับ
เคยบอกเคยแล้วรวยขนาดนี้ลูกดวงดีไหมพ่อดวงดีมาก ไปงั้นคือดวงดีมาก ขั้นคือเลข17ออกมาคือโลดเลยลูก
ครับ
คันมันออกมาคือโลดเลยลูก ได้เยอะแค่บอกแค่เราด้วยแค่ชมข้างบนไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นไม่ใช่เป็นอะไรหรอกหัวใจเป็นมะเร็งโต่งเต่งพ่อ <laughs> มันรักษาได้อยู่ดอกเนาะ เอาไปเลยวันนี้17 17นะลูกนะ
ครับ
ให้ค่าขนม
สาธุครับ
อืม
หมดแล้วบอกมาทางนี้อีนั่งกอก้อยขอคารวะ ว่ามันนั่งกอก้อยดอกอีพอจืบ
ยิ้มจ้ะปู
มีซ้ายมีขวาดิปู่
ว่ามันจืบดื้อเรื่อง
ยิ้มจ้ะ ของยิ้มจ้ะปู
ครับ
โอ้อันนี้ของเข้มว่ะ
ครับปู่
ทั้งพ่อตัวนี้คือ เป็นหึ่งหึ่งนะแม่
<laughs> เป็นคุ้นๆที่ปู่
อันเข้มเข้มตัวนั้นคือเป็นคือจังใกล้เคียงเนี่ยพ่อจำได้เลย
ครับ
แม่ไปตัวคือกลางถนนพ่อก็ถึงยึดมาอ่านเพราะว่าเป็นของเข้ม
<laughs> ครับปู่
เอฟทีมผ่านมาทางช่องเฮิมหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำไว้อีพอเด้อว่าทางว่าให้ลูกร้านมือโขกมือหลับมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขับไปอีหยังว่าคือว่าอ่านคือกูว่า คืออ่านเจ้าของอีแตงโมว่ะ กึ่มสงสัยว่างวนนี่ก็คือเอาไปคล้องอีแตงโมบอกยืมกูเข้าออกไปอีพอว่าอ่าน
<laughs>
การแก่งอยู่เนอะมั้ง
ครับปู่
อันนี้นางละมุดไข่โฉม ให้ปู่จะอวยพรวันเกิดวันที่8 ตุลาย้อนหลังเลยเรื่อง
ครับย้อนหลังปู่
โอ้แต่ว่าคลิปเร็ว
ครับปู่ข้าไปเอาบุญครับ
ข้าไปเอาบุญ
ครับ
อวยพรวันเกิดย้อนหลังนะลูกนะขอให้นางละมุดไข่โฉมมือโฉกมือหลับมือโฉกมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงแล้วก็รวยแล้วก็พ่อให้ค่าเค้กด้วยวันนี้เนาะวันนี้ค่าเค้กย้อนหลัง17 บาท 17 บาทนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
ใครว่านั่นแหละ17 บาทก็งามโบแถวบุญเอางั้นก็ลูก
ครับปู่
ขนมปังก็ลูก อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบักเสียเอกพารวย3199มือ3199พอบอก
เดี๋ยวก็
แสดงว่ามันเป็นเรื่องเป่า เรื่องบาบ่ขั้นเก่าเก่าเป่าบ่เรื่อง
เป่าอยู่ครับ
ไปจะรู้ดูเรื่องเรื่อง
ครับปู่
รูดช่วงบ้าน
ดูดเล่นบ่ปู่
ช่วงบ้านเรื่องช่วงบ้าน
ครับ
FC ผ่านมาทางช่องบักเขือเอกเนาะบักเขือเอกโอ้ตัวหนังสือหมุนปุ้ยปุ้ยหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะดูก่อนถ้าไม่ดูมันไม่ได้อีกพ่อ ต้องดูก่อนหน้าตัวหนังสือมันเป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่ตัวหนังสือบักเขือเอกเพราะของบักเขือเอกหมุนกว่านี้ อันนี้มันของอีนางกองก้อยแสดงว่าปากกาไม่ออกค่ะ
มือ
ปากกามันไม่ออกข้างหมึกมันจะเหมือนอย่างนี้
มือว่าถนัดจ้ะปู
ครับ
ขณะนี้มือไม่ถนัดเอาอย่าเอาอย่างอื่นมาเขียนเด้อ หัวบ่ได้บ่ได้บ่ได้